สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่กับช่องน้อยของเราดั้ม Channel ครับ มาดู หกล้อเทดินครับ ทีมงานบุญรอด มาประทานเขาครับจมรถจมหนักเลย นี่ก็เลยเปลี่ยนใจครับมาเทบนถนน เสริมถนนครับ นี่นัดต้องถอยแบบนี้นะนัด
กระจกล่ะ
ต้องถอยแบบนี้แหละ ต้องเล็งให้ดีๆ ตรงไหนต้นไม้ก็หักหัวออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแพรวพราวแพรวพราวเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจเลย
คุณเข้าใจว่าแพรวพราวไหม ฮะ
ทับจักรอบหนึ่งก็ได้
ไอ อะไรอุดอิดอุดอิดเหรอ อุดอิดอุดอิดอะไรเอ่ย เราจะหลบกันยังไงวะ
กะรถเปล่าก็ลงทงหน้าสิ
ลงได้บ่
นี่ลงได้นี่ลงหนีเด้อมันเป็นลงพุ่น
เสรุยไปจอดตรงนู้นเลย
เอาละ
นู่นครับ
เอาละ
ติดหรือเปล่าคันนั้นน่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ จะรับบัตรแล้วบ่ แกกำลังเดินมาเมื่อกี้การออกรถมาก่อน ไปเอาเลยไปเอารถมาจอดก่อนก็ได้
นี่ลงจอดนี่ก็ได้เนี่ย
เอารถมาจอดข้างล่างก่อนน่ะ เนี่ยบอกรถมาจอดก่อนไปเลยบ่ไปไม่ได้ดอก หุ่นค่ายหุ่น
ว่าจอดขาอยู่
โอ้รถพี่แม็ก
จะลงไปจอดทางซ้าย
แม็กตามมาติดครับเดี๋ยวไปดูพี่แม็กก่อนครับ โอ้ รถไถตามมาติดครับ ดูครับเกิดจากสาเหตุไหนครับ นี่ เป็นไรครับ โอ้ ฟิวชั่น โอ้จอดอยู่เฉยก็ยุบแล้วเนี่ย หกล้อก็จมอยู่นู่นครับรถไถก็สตาร์ทไม่ติดครับ
ของเขาไรจริง
ตัวล่างตัวล่าง เนี่ยกล่องฟิวคูต้าครับ เนี่ย นี่ตัวมโหฬาร แค่นี้แหละ เห็นไหม ฟิวเหมือนมันจะไม่ไหม้เลยนะ ไม่นะไม่นะเนี่ย ปึ๊บ แล้ว ขั้วหรือเปล่า
ขั้ววะ
นู่นน่ะ
นี่ ฉันขาดสุดเลย
สุดได้ดูสุดได้เดียว
เอาเปาะแปะมั้ย
นี่มันเปาะแปะ
แช่ไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
สายนี่เลย
เอามาแล้วมาแล้วเอา ไฟไม่พอ
มันเจี๊ยบอ่ะ นี่
มันให้ปกเป๊ก
เหมือนไหม้เลยน่ะ เหมือนมันไหม้เลยน่ะเหมือนสตาร์ทเมื่อกี้ไม่บิดเมื่อกี้มันช็อตเจ๊ดเจ๊ดอะนะใช่ไหม
เอ้าเปาะแปะมั้ย
ยังไม่มาครับโคลบดิดูโคลบดิ
ยังดันอยู่ดีๆเลย
เดี๋ยว ผมขอเช็คสภาพก่อน ขอมือผมบายหน่อยหน่อยนึง
ขาดหน่อยขาดหน่อย
เอาปะแปะปะแปะฮะ
เปะ
เกี่ยวขาด
โอ้ย ทำติ๊กมั้ง ชื่อบำติ๊ก เฮ้ยนี่มอย
เจนขาด
ไฟมันยังไม่พอทำไมทำไม เนี่ยแกะดูตัวเนี้ย เนี่ย
หมวกนี่นะ
นั่นแหละ
นะผิวหน้าผิวติ๊ก
นี่ กรม มันไหน
โอ้มันตัวดิบเลยนะ
ไปที่รุยหรือว่า
นี่อะไรทั้งสองตัว
มือ โอ้ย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 
โอ้ครับ
รถแรง
เขาไม่รู้ว่ามีปาปาเลซี่เยอะนะแบบเนี้ย
มาที่เยอะเลย
เขาไม่รู้ว่าปาปาเลซี่เยอะ
เย็นลงแล้ว
มันมีความสุขเนาะ วันละนิดก็ดี
นู่นแหละตัวสายใหญ่แหละ
เดิน เอาจังรัด
ไฟไม่พอ เฮ้ยถอดขั้วก่อนถอดแบตออกมาเลย นี่ครับ เกิดเหตุที่สน.
ยังดำท้ายต้องเก็บไว้ก็
ยังไงเป็นรถเหรอ
สเกงรู้หรือเปล่าครับว่าปาปาเลซี่เยอะครับ ข่าวมันเยอะครับหลายช่องนะอยู่เนี่ย
น่าจะบนสักสองรอบ
ไม่ได้ถ่ายมาในรอบ1 เดือนแล้ว
ทำไมคุณเปิดกล้องไว้เราผมเห็นมองเห็นพวกคุณไม่ได้เปิดกล้องนี่เมื่อกี้
ที่สอง
เปิดแล้ว ไม่เปิดไหนเขาถ่ายอยู่
ไม่นะไปดิบอยู่นั่นน่ะ
ไปติดลมอยู่ชั้นหนึ่งนั่นน่ะ
ไปลงไปยัง
ถึงกับเรือครับ
เดี๋ยวบาบาปู อีนาเบีย
ยิบไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเราเตะบึ้ง ทุนเปิงเจี๊ยบ เปิงเจี๊ยบไปเลย
สิไหวกัน
ต่อ สองสายเลยพี่แม็กสายแหละ สายไปแล้ว สายไปแล้วถอดมาแบตถอดมาแบต
ก็ไม่จับได้
ใจใจนี่ มือ
นี่เอา
มาอยู่
จับรึดได้จับได้ป้าเช่ได้
งานเก่าอีก
พึด ยังครับ
เจียงคำด้านเจอไอ้เงี้ยเลย
เจ้าไปกันเลย
เอา หายหรือเปล่า นี่
แช่แบบติ้งเจอกัน
มาแล้ว
อู้ช็อตแล้วพี่แม็กดังดังแชทแชทแชทเลย
เอาไหม
ไปดูไป
มันอยู่ตรงไหนกันแน่
อู้มันมีสายหุ่มเนาะ เอาแกะสายหุ่มออกก่อนมาเลยติ
ลืมกันเลย
พอติบพอติบพันกับขึ้น ตามไปตินอ่ะ ไฟไม่พอ เอ้า มารับแล้วนุ่น
เอง มาแล้ว
เสียง ว้าวว้าวว้าว
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวให้พี่น้องชมใหม่ครับเดี๋ยวว่าจะมีรถดีฟให้ดูครับ